อาจารย์เป่าซะ
อาจารย์ วุบ นี่มาแล้วหนึ่ง
เลขแรกหนึ่ง
ธันวา
หนึ่งธันวา
หนึ่งธันวานะครับแหมอาจารย์จะเด็ดจะโลกผมหรือเปล่านะ
ให้ไปดูปสเอา หนึ่งธันวา ฮะ
ยังเด้อยังเด้อหนึ่งธันวาเด้อครับหนึ่งธันวาอาจารย์จะเด็ดเขียนให้เอามาดูแท้ๆแล้วเมื่อกี้เขียนหนึ่งธันวานะครับ
พึ่ง
ตอนนี้อาจารย์จะเด็ดกำลังดูว่ามันใช่ไหม
อืม จะเป็นเลขเจ็ดหรือเปล่า
กับ ตัวที่ ให้นะครับกับ เอฟ ซี จ๋าเนี่ย เอฟ ซี เห็นตัวไหนเป็นอย่างไรนะครับก็ลองตีโจทย์กันดูนะครับลองตีโจทย์กันดู
อืม <laughs> เออลิงไซส์เลยอ่ะ
ขีดแล้วนะครับขีดแล้วนะครับ
<laughs> โอ้โห ไม่ซื้อขอได้เชียร์
หนึ่ง
หนึ่ง
<laughs>
เก้า
หนึ่งเก้าแล้ว
หนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ด
เจ็ด
นี่
อ่ะ ล่างล่างล่างเด้อหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดพ่อแม่พี่น้อง
อืม
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
อ่า
ล่างล่าง
ถ้าถ้า
เอา
หนึ่ง
ดูกัน
แล้ว
เก้าหนึ่งเจ็ด
มาท่าน
ล่างสอง
สาม
เก
ตัว
ตัว้
า
เก้า
สาม
สาม
นี
ศูนย์
่
เก้าสามศูนย์
หก
หก
สามศูนย์
สาม ศูนย์ อ้าว
อ้าว
แคปได้ก็แคปเด้อแคปมาได้ก็ ก็ก็จด
จด
แต่จดมาได้ก็จำ
เออ
อ่ามีซ้ำนี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
แคปได้ก็แคปแคปได้ถ้าแคปไม่ได้ก็จดนะโอ้ใครคนถูกรางวัลที่หนึ่งนี่นะเว้ย เอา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 เบิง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 คนถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อนี่หน้าตาเพิ่น
นู่น หนึ่งเก้านู่น อยู่นู่น
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดกับง่ายๆเอง
อ่ะหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดล่างนะครับหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
เก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสามศูนย์หกสามศูนย์
หนึ่งเจ็ดล่างสองตัวเนาะไม่รู้ล่างหรือ แต่สองตัวนะครับ
หกสามศูนย์
สองตัวเก้าสามศูนย์กับหกสามศูนย์
เก้าหนึ่งเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
เออ
อ่ะ
เออ
อ่ะนี่คึกคักคึกคักคึกคัก
เก้าสามศูนย์หกสาม
อืม
อ่ะดูนางงามสาวไทยนะครับตอนนี้นางงามสาวไทยกำลังชูป้ายนะครับ
ศูนย์เด้อค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะเลขสองตัวค่ะ
อ้าววนนะครับ
เอฟซีเขาบอกว่าหนวกหูแอดประวัติมากเลย
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ดล่างหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดแล้วจ้ะ
คุณศักดาบอกว่าตรงกับเลขของมือเลยว่าสั่น
จบจากไลฟ์สดนี้ไปหาลอตเตอรี่เลยนะจ้ะหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
ไหนแล้วครับ
อาจารย์จะเด็ดบอกเคยพลาดแล้วจ้ะล่างค่ะ
อาจจะดูไม่เห็น
โอ้ยเฮาก็บ่เห็นเห็นซ้ำนี่ก็คือว่าเห็นแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ดูให้ อาเทพีเทพี
เอามาทางนี้นะ อ่า ช่างอำเภอช่างอำเภอ
วางตรงนั้นก็ได้แล้วหมุนหมุนหมุนถ้วยมากโอเคครับหมุนถ้วยมากหมุนถ้วยมาก
อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสามศูนย์หกสามศูนย์
อ้าวได้เลขแล้วก็ไปกันเบิดเด้อ
เก้าสามศูนย์หก
ไม่
สามศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ไม่ชัด อ๋อ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ
อาจารย์จะเด็ดยังอาจารย์จะเด็ดอยู่หรือเปล่านะมาดูว่าอาจารย์จะเด็ดจะจะ
นี่เด้อค่ะ ค่ะ
ยังยังจะมีอีกเหรอ
หรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไร
นี่ค่ะ
หรืออาจารย์จะเด็ดยัง
ชัดยังน้อค่ะ ชัดยังน้อ
ยังยังข้องใจ อาจารย์จะเด็ดยังข้องใจ
ค่ะ
ว่าอาจารย์จะเด็ดให้ สามนะครับ
แคปไปเด้อค่ะ แคปไปเด้อ
สองตัวนะสามศูนย์อาจารย์จะเด็ดแยกให้นะครับ
ครับเก้าสามศูนย์หกสามศูนย์
เก้าสามศูนย์หกสามศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะ
หนึ่ง
เก้า
เก้าอ่า
สามนะเก้าสามนะครับ อาจารย์จะเด็ดแยกให้สามตัวนะหกสามนะ สามศูนย์เก้าสามหกสามนะครับ
แดง
อ่ะแยกจากสามตัว
แยกสาม
แยกออกจากสาม
นี่ค่ะ
ตัว
ตัวนะครับ
มาเป็นสองตัว
ผู้ใดชอบผู้ใดมากก็จัดไปผู้ใดบ่ชอบก็จดไว้เบิ้ง
รอดูค่ะรอดูอาจารย์ จะเน้นตัวไหนเด้อค่ะขอดูรอดูเด้อค่ะ
มาลุ้นกันว่าจะเข้าหรือบ่เข้า นะครับก็จดไว้นะครับถ้าบ่มัก
ครับ เก้าสามศูนย์หก
ถ้ามักก็จัดเลยครับ
เก้าหนึ่ง
มีจากบัตรก็จัดไปก่อนนะครับ มีสิบก็จัดสิบมียี่จัดสี่ไปก่อนนะครับ
หนึ่งธันวาหกหกเด้อค่ะหนึ่งธันวาหกหก
หก ศูนย์
งวดวันที่หนึ่งธันวาหกหกเด้อค่ะ
แยกนะครับอันนี้แยกให้นะครับ
ตอนตอนนี้
แยกให้
นี่เด้อค่ะ ชัดยังน้อค่ะ
จานจะเด็ดแยกให้นะครับ
ตอนนี้อาจารย์แยกสามตัวมาเป็นสองตัวให้
ซ้ำนี่นะครับซ้ำนี่
นี่ค่ะ
เอามีปากกาแดงๆนี่ซีเรียนตัวไหนนะครับ
เด็ดเด็ด
ลงยันลงยัน
นี่เด็ดแล้ว
อ่าลงยันลงยัน
บ่แม่นเพิ่นเติมในเกียรติ
ยันยัน
อย่าไปเพิ่มอย่าไปเพิ่ม
อ๋ออันนี้ลงยันนะครับ
ตอนนี้
ลงยัน
ลงยัน
อาจารย์ลงยัน
ลงยัน
นะครับอาจารย์จะเด็ดลงยันให้
ลงยัน
ลงยันให้อยู่เลย
นะครับยันให้อยู่สามศูนย์ยันให้อยู่สามศูนย์นะครับ
โอ้ผู้ใดออกไปก่อนนี่แย่เด้อนี่
ลงยันให้อยู่
นะ ยันให้อยู่สามศูนย์นะครับ ยันให้อยู่เลยตัวสามศูนย์นะครับ แน่นะครับเด็ดเด็ดนะครับ นะครับ ตัวอื่นก็เอาไปรองไว้นะครับ ตัวนี้เด็ดสุดแล้วสามศูนย์เด็ดสุดแล้วนะ
อาจารย์ลงยันให้พร้อมเด้อค่ะดูให้จบคลิปเด้อค่ะ
ที่แอดประวัติมองเนี่ยน่าจะสามศูนย์สุดเพราะว่า
แล้วแล้ว
เข้ามาแล้วก็เบิ่งให้จบคลิปเด้อค่ะเด้อ
โอ้ ว่าท่านนี่บอกได้ว่า เขียนบอก
อ่านะครับ ก็ได้เลขแล้วก็มาลุ้นจอหนังกันต่อนะวันนี้หนังฉายห้าเรื่อง
แคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชม
แก้บนแก้บน
แก้บนครับ
นะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแอดบ่มีหยังเขียนให้เด้อ อ่าอ่าอ่าคือสิชัดเจนกันสุดทุกคน
อาจารย์กำลัง ลงอักขระ อักขระ
ผมเป็นคนไม่เอาถ่าน ลง
ยันแล้วนะครับ
เอาละ
ค่ะ อาจารย์ลงยันต์นี่แหละด้วยค่ะนี่ลงอักขระทุกครั้งเลยค่ะเออ
ครั้งที่อาจารย์มาที่นี่
อาจารย์จะลงอักขระ
ไหนมาท่านจะ ลงอักขระ
สาธุสาธุนำกัน
แล้วบ้านก็ลงยันต์
นะแยกออกจากสามนะคือโจทย์จากสามให้เป็นสองมักเอาเอามักจดไว้เบิร์เด้อครับ
ครับจะลองลงยันเหล่าเด้อ
ยายคนเดิม
วางเสร็จ
ก็ได้
เลย
เอาถาดไปวางไก่อาจารย์
ท้ายสุดแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะได้ลาแล้วนะครับ
ของผมประดับเพื่อน
อาจารย์ตรงนี้อาจารย์อาจารย์
อาจารย์จะเพิ่งจะเพิ่งกลับเดี๋ยวเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์ลาก่อนอาจารย์ลาอาจารย์ลา
อาจารย์ลาเสร็จแล้วก็ให้อาจารย์อ่าสัมภาษณ์
นี่นะคะบรรยากาศ
เอาเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์ถือ
เป็นบรรยากาศ
เอา
เอาให้เขาให้เขาก่อนเดี๋ยวผมจะขอถ่ายข้างๆเด้อ
นั่งน้ำกันนั่งน้ำกัน
เดี๋ยวให้เพื่อนหันมาก็ได้หรอกเออ
แป๊บนึงเด้อครับผมเป็นจอดับเลย มือบัง
เด้อพี่น้องหมอเสียงเสียงสีมากันเนาะ
เอาเดี๋ยวบ่
ขออนุญาต
อันนี้ข้าวลูกค้าคน
แล้วก็
เอาคุณนึกว่ามึงจะถาม
เป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งธันวาคมสองพันเป็นแนวทางใครยังไม่มีแนวทางก็ ตามไปครับเพราะอาจารย์เขาสองตัวไม่ยอมใคร
อ่าอะไรนะ
ถามความเป็นไปเป็นมาวันนี้ก็
หกสามศูนย์นะครับตัวเลขสามตัวเก้า สามศูนย์แล้วก็หกสามศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดเนาะ
ค่ะเดี๋ยวอาจารย์หันมาให้เด้อค่ะหันมาเลย
ก็แหวไปทั้งคุณเด้อ
ค่ะ
มีมาหลายครับ
อ้าวสวัสดีครับตอนนี้นะครับ ก็เป็นเลขที่อาจารย์จะเด็ดให้กับทุกคนเลยนะครับวันนี้นะครับ พี่จรวดเป็นยังไงงวดนี้ มั่นใจเหมือนเดิมมั่นใจเหมือนเดิมเนาะ
เก้า
พี่จรวดบอกอาจารย์จะเด็ดมาแล้วมั่นใจตลอด
เก้า
ว่าอาจารย์จะเด็ดจะไม่ได้โชคที่นี่ถึงสามงวดติดแล้ว
เก้าสาม
นะ
หกสาม
ขอบคุณอาจารย์จเด็ดด้วยนะครับ ที่มาแบ่งปันตัวเลขนะครับให้กับ F ให้กับ เอฟ ซี นะครับทางช่องนะครับทุกคนนะที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
แคปเด้อค่ะแคปเด้อลอตเตอรี่เด้อค่ะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่เลยเด้อค่ะเด้อ
ยังไม่ได้บ้าง
ลอตเตอรี่เด้อค่ะลอตเตอรี่
นะครับ
จบจากไลฟ์สดนี่ก็พากันไปหาซื้อลอตเตอรี่เลยเด้อจ้าเดี๋ยวหมดก่อนเด้อค่ะหมด ก่อนเด้อ
ดูแล้วก็รีบหา เป็นแนวทาง
เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทาง
รัฐบาลไทย
ผู้ชมเนาะนะครับตอนนี้
หนึ่ง
เลขสองตัวไม่เป็นรองใครเด้อค่ะ
ก็น่าจะได้ตัวเลขกันเมื่อสุทุกคนแล้วเด้อนะครับ
ห้าร้อยหก อาจารย์เจเด็ดฉายา
อ่าเข้ามาแล้วนะครับงวดวัน
สองตัวไม่รองใคร
รวยๆสาธุสาธุครับ
ไม่บนก็ล่าง
โชคดีหมาน ลำลำเรื่อยๆนะครับใส่ปีใหม่เด้อนะครับก็
กดไลค์กดแชร์เพจพารวยในเด้อค่ะ
ตามตัวตรงๆนะครับ
ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้จนจบขอให้มันมาเฮงๆนำกันเด้อค่ะเด้อ
สำหรับนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
เอาทางนี้บอก
โชคดีครับ
จันทรานะครับ
ด้วยจ้า
อ่านซื้อภาษาอังกฤษ
นะครับ
อ่านบ่ออกเด้อค่ะ
อ่าผมช่องบ่าวที่พ่อใหญ่ที่นะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนเด้อนะครับ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
อำลาพระจากท่านผู้ชมเนาะไลฟ์สดมากอะชั่วโมงหนึ่งพอดีนะครับ
นี่เนาะค่ะเนาะบรรยากาศค่ะ
คุณพี่บ่าวทีคะ
น้องพี่น้องบ่
มีจอหนังด้วยค่ะเด้
เรียกถือใจว่างวดนี่
อหนังค่ะ
ตรงกับเลข
ถือใจอยู่ดอกเนาะ
ประมาณ
เออ
ประมาณให้หกสามศูนย์
รวยสุคนรวยสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับตรงตรงกันพอดีเนาะนะครับ
เห็นเนาะค่ะ เลขก็ได้ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ บรรยากาศจอหนังเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศบริเวณที่นี่เนาะค่ะเนาะ
ครับขออนุญาตแป๊บ อ้าวลงช่องไหนนี่
ขอบคุณค่ะที่ดูจบค่ะ ดูจบแล้วไลฟ์สด เอ่อกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ
ใครอยากไปอยากให้ถามให้หน่อย
นี่เนาะค่ะเนาะบรรยากาศ
ชุด
เขาแก่บนกันหนังเนาะค่ะ งวดเมื่อกี้หกสามถูก เอ้ยไม่ใช่หกสาม หนึ่งสี่เนาะค่ะ งวดเมื่อกี้หนึ่งสี่ งวดก่อนก็หกสามเด้อค่ะ ดูคลิปย้อนหลังได้เด้อค่ะ
ว่า อ่าลำลำด้วย
นี่เนาะค่ะเนาะ ช่อง YouTube ก็มากันหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ศาล อาจารย์จะเด็ดเราเด้อค่ะ ค่ะ
เข้าทุกงวด
นี่นี่นะ
พี่คนนี้
เข้าทุกงวดค่ะ เข้าทุกงวด
ถ้าไปถ่ายเข้าเลยสองตัวสองตัวเข้า
ขังอาจารย์กะ
ผิด
เข้าแม่นี่
คันผิดจะผิดแค่งวดเดียวนะคะเนาะ
เข้าตั้งแต่แบบเปิดช่องอ่ะ ไม่เฉพาะของ ใช่ สองตัวสามตัว
เออ
เอาไม้ให้ให้หน่อยนะ ไม่ได้ครบ